สวัสดีวันอังคารค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปขึ้นเขานะคะ ไปชมวิวนะคะของจุดสูงสุดนะคะของลูกาโน่นะคะ แต่ก่อนจะไปเราก็กินอาหารเช้าก่อนนะคะ มาดูว่าอาหารเช้าของเรามีอะไรบ้าง มีพิซซ่าที่เหลือจากเมื่อคืนด้วยนะ ห่อใส่ถุงไว้นะคะ แล้วก็มีซุปนะคะ ซุปที่แบบว่าผักทุกอย่างมันเหลือๆใช่ป่ะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอะไรเงี้ย ที่มันเหลือๆนะคะ เราก็เอามาต้ม ต้มรวมกันเลย นี่นะคะ ต้มมันอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อวานเราทำพิซซ่ากันไปนะคะ แล้วก็มันมีเส้นผัดไทยเหลือ เราก็ไม่อยากทิ้งใช่ไหม เราก็เลยมาต้มแบบต้มซุปแบบนี้เลยจ้า เออ กินแบบนี้เลย สดร้อนๆนะคะ ส่วนอากาศนะคะ เราก็ลุ้นกันวันต่อวันไปเลยจ้า เพราะว่าตามพยากรณ์อากาศอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก เออ ไอเราก็นอนสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะว่าเออสิ่งใดที่ลูกได้ล่วงเกินไปอะไรเงี้ยก็อย่าถือสาแล้วก็ขอให้สภาพอากาศนะคะ แบบเป็นใจกับลูกด้วยเถิดนะคะ เพราะว่าเรามาสองปีที่แล้วนะคะ มาอยู่เจ็ดวันนะคะ ฝนตกห้าวันสองวันฝนไม่ตกคือวันแรกที่มาถึงแล้วก็วันสุดท้ายก่อนกลับนะคะ เราแพ็คเต็นท์ได้ เพราะว่าถ้าฝนตกนี่ก็คือแบบแพ็คเต็นท์ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าของเรามันไม่ใช่ camper เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหม ก็คือเราจะต้องรื้อเต็นท์นะคะ แล้วก็แบบทำความสะอาดข้างใต้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะเต็นท์ของเรามันก็จะแบบนี้เนาะ เวลาเรารื้อนะคะ เราก็ต้องแบบเนี่ยทำความสะอาดข้างบนหลังคานะคะ แล้วก็ข้างล่างใช่ไหม มันก็จะมีแบบเป็นเป็นผ้ายางอะรองนะคะ แล้วก็พอเช็ดเต็นท์เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเช็ดข้างใต้ผ้ายางอีก เพราะว่าเราต้องทำให้มันแห้งๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรากลับไปที่บ้านนะเราจะได้เก็บได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่บ้านนะคะ ไม่ใหญ่พอที่แบบจะตากเต็นท์ได้นะคะ ทุกคน ดังนั้นก็คือก่อนที่เราจะกลับเราก็ขอแค่ภาวนาว่า ขอให้อากาศดีๆนะคะอ่าแดดไม่มีแต่ว่าฝนก็อย่าตกเนาะหนาวไม่เป็นไรนะคะ แต่ฝนอย่าตกอย่างเดียวพอแค่นั้นจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะถึงได้บอกว่าลุ้นวันต่อวันกันเลยกับสภาพอากาศนะคะ ทุกคน ตอนนี้ซุปดิฉันก็ ดิเดือดแล้วนะคะ ได้เวลากินข้าวนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเขาลูกาโน่ค่ะทุกคน